Original around the world ภูมิใจเสนอในสิ่งที่คุณไม่เคยเจอ ถ้าไม่เคยก็ลอง
โอ้โห โอ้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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งอ่ะอันนี้แนวอะไรอ่ะ
ฝึกมาทั้งคืนแล้ว
อ๋อฝึกมา
สวัสดีก่อนครับ
เอาครับ
สวัสดีครับโอ
สวัสดีครับผมอ้ยู่กันแล้วนะครับเหมือนเดิม
ย Art Venture
Art Venture ทุกวันจันทร์5 ทุ่มถึง5 ทุ่มครึ่ง แม่โอ้โหแม่ เฮ้ยผมชอบอ่ะสักเทปขอเทปนี้สักเทปได้ไหม
อุ้ย หูอื้อเลยท่านผู้ชม
โอ้โหแม่
โอ้ย
ครับผม
ครับผม
ก็นะสืบต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
อาทิตย์ที่แล้ว
ได้เราก็ยังอยู่
ไม่เวลามันผ่านไปไวจังเลยอะ
นะ ไวไปโกหกนะคุณ
นะครับต้องมีสติตลอดเวลานะครับผมท่านผู้ชมอย่าให้ผ่านไปทุกวันนะครับเราต้องมีอะไรทำกันอย่างเช่นวันนี้เรามาทำอะไรกันอีกแล้ว
ใช่ ครับผม เราก็จะมา continue ครับทำ graffiti กันต่อ
ฟิตเหลือเกิน
ธีมนี่ธีมทหาร
เป็นทหาร
เฮ้ยลืมบอกไปว่ามันเป็นวันทหารไทยเหรอทหารแห่งชาติสักอย่างอ่ะวันที่เรามาทำกันเนี่ย
จริงดิ จริงดิ
ไม่ได้นัดหมายเลยนะ
ดูในหน้าเนี่ยงงกันเนี่ย
<laughs>
เป้งเลยนะ
ก็เราก็มาทำธีมทหารกันต่อนะก็เหมือนกันนะมีคุณมีผมคุณต่ออาเลสโบเออร์คุณเดะนะกำลังทยอยกันมาทำนะครับ
มหากาพย์แห่ง graffiti street art กำลังจะเกิดขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เราต้องทำให้เสร็จนะครับแล้วก็เทปที่แล้วเราอาจจะมุ่งมั่นทำกันหน้าดำคล้ำเครียดไปหน่อยเทปนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดคุยกับบรรดาเพื่อนๆเรานะฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ผมอยากรู้ด้วยว่าพวกฝรั่งอ่ะทำไมเขาถึงมาอยู่เมืองไทย
ผมก็อยากรู้
คุณโบเออร์คุณอเลสมาจากฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์นะ
ชอบอะไรชอบอะไรท่านผู้ชมนะฮะ
มีแฟนคนไทยหรือยังไงหรือชอบสาวไทย
นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นฝรั่งที่เดินตามข้าวสารนะครับ
ใช่ครับ
เดินตามจตุจักรอะไรอย่างนี้แต่พวกนี้จะเป็นพวก artist นะฮะ
ใช่
ที่มาหมกตัวบางทีเราหาตัวจับยาก
เขาไม่ได้มาแบบมาเที่ยวนะเขามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่เลยนะ
นะครับจริงๆที่พ่นนี่ก็จะเป็นของเขาหมดแล้ว
ใช่ครับเขาจะนอนนี่แล้วครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเขานะครับถึงทัศนคตินะครับในการอยู่เมืองไทยแล้วก็มอง
ใช่
artist หรือศิลปะในเมืองไทยนะว่าเป็นยังไงของฝรั่ง
มุมมองของเขา แต่วันนี้เราก็ไปทำกันก่อนไหมให้เสร็จก่อน
ต่อโอเคป่ะเพื่อน นี่วันนี้ต่อมานะครับวันนี้มาเร็วเลย
<laughs> คุณต่อมานะครับ
โอเค Art Venture วันนี้เดี๋ยว
เรามาเริ่มกันวันนี้เราสบายๆนะชิวๆนะ
ลุยกันไป อากาศหนาวหนาวเนาะ
ไปดูดีกว่า หนาวมากเลยอะ
นะไปเพื่อนๆไปหนาวหนาวกันดีกว่าปะ
ไปเจอเลยครับ Art Venture เบลเบ้ เฮ้ยแนวใหม่เลย
Adventure
Original around the world.
Art Venture.
คุณเดียวนี่คุณจะเริ่มทำอะไรก่อนเนี่ย
ครับผมนี่ผมกำลังจะไปเริ่มเก็บรายละเอียดของผมจนเสร็จแล้วเหลืออีกประมาณ 20% น่ะ
อุปกรณ์ดี
มีใช่ไปก่อนครึ่งครับ
อุปกรณ์ดี
มีใช่ไปก่อนครึ่งครับ
โอเคจบมาต่อ
อ่ะเฮ้ย
กระชับมากเลยรายการเรากำลังทำอะไรเนี่ย นายอ่ะ
อันนี้เริ่มทำ background ที่เป็นระยะหลังละ เริ่มให้มันดูแบบเป็นมิติที่มันลึกขึ้น ดูแบบรายละเอียดมีเนื้อหาที่แบบว่าเป็นเรื่องราวมากขึ้นนะ
นะครับเดะเขาไม่ยอมหยุดย่อท้อเลยนะครับผมกับสภาพอากาศนี้ก็ยังจะทำ detail ลงรายละเอียดลึกไปอีกนะฮะกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ก็มาตัดเส้นเพิ่ม outline ข้างในเพราะว่า ดูแล้วมันจะได้รับของโบเบอร์
วันนี้ต้องขอขอบคุณต่อนะครับที่อุตส่าห์มาร่วมรายการเราต่อนะครับมาต่อนี่กันเนี่ยครับ
เก็บไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เอาสี เทานะ A215 มาตบเป็นสีเทาจังหวะอ่อนนะครับ ก็ใส่ไปเรื่อยๆดูว่าเราควรจะใส่ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมจะพ่น ตรงนี้ ATM Spray นะครับเป็นโลโก้เขาเนี่ยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว คนเยอะกำลังทำอยู่ แต่ฝรั่งยังไม่มาเลยว่ะรอฝรั่งอยู่2คนเนี่ยหายไปเลยอ่ะไม่รู้กลับประเทศไปยัง
จังหวะบางทีแบบการลากเส้นโค้งหรือเส้นตรงต่อเนื่องเงี้ย ถ้าหลักของท่านไม่มั่นคงนะครับ มันก็จะเกิดการแขว่งครับสำหรับคนทำ graffiti ใหม่ๆอาจจะเจอปัญหานี้นะครับต้องทำไปสักพักนะฮะเราจะมี address เป็นของตัวเองนะฮะ โอ้โห
นี่ครับ you gonna paint over there ไหม
Yeah, I think maybe I need help of the I think
นี่ครับโบ เออร์ก็จะทำรูปนี้นะ
need noise.
หมาบูลด็อกไว้
Yeah.
หมาบูลด็อกทหารนะครับและ
อ้าว
นี่กำลัง
อ๋อ
ทำ character อะไรเนี่ย
เป็นทหารแบบเนี่ยกำลังซุ่มแอบส่องอยู่
ดูพิกัดเหรอ
ใช่ด้วย background มันเป็นสีดำใช่ป่ะเราเลยเอาสีที่มันอ่อนอ่อน ล่าง
เป็น
ล่างด้านแสงนะ
อ๋อเป็นแสง
ใช่
แล้วสีดำก็เป็นเงาไปเงี้ยเหรอ
ใช่ให้มันเป็นแบบสองน้ำหนักก่อน พอขึ้นรูปให้มันเป็นได้สองน้ำหนักแล้วเรามาใส่แสงที่สามก็จบแล้ว
มันเหมือนการวาดรูปบน canvas ป่ะเหมือนเวลาเราวาด
คล้ายๆว่าใช้ดินสอขาวเขียนบนกระดาษสีดำอ่ะ
กระดาษดำใช่ไหมเหมือนตอนเราเรียน
ใช่
Drawing นะ
เขียนด้วยแสงอ่ะ
แต่อันนี้พ่นด้วยแสง แม่ชอบจริงอันนี้ครับนี่กำลังใส่นี่คือสีเงาเหรอ
แสงน้ำหนักที่สาม
แสงที่3แสงสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ผมกำลังจะทำเลียนแบบเดะนะครับก็คือการทำแตกนะครับซึ่งเป็นเทคนิคที่ยากมากนะครับทำแตกคืออะไรนะครับก็คือการทำตัวหนังสือบางทีนะครับ เพื่อให้มันเกิด มิตินะครับ เราก็จะทำเป็นแบบว่า detail เป็นเหมือนแบบรอยแตกครับพยายามจะลองดูครับถ้าทำไม่ได้ก็เดี๋ยวจะให้เดะทำต่อครับ
Have like this in your country ถามว่ามีเปล่าบ้านเขา
In Italy before you have like the car,
ถามมาหน่อยที่บ้านมี
อิตาลีก็มีลุงอิตาลีก็มีขายนะ
Swiss no.
ลุงมาจากยโสธร
ยโสอ่ะ
ใช่ อิตาลีมีเหรอ
อิตาลีอ่ะ
Before,
แพงไหม
The car, you know the like Volkswagen, you know?
เป็นรถโฟล์กรถโฟล์ก
Yeah.
อ๋อโฟล์กแพงว่าถามว่าแพงว่าคันหนึ่ง
250.
250เหรอ
ผมว่าลุงไปขายที่นู่นเนี่ยอิตาลีนะ
อิตาลี250นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลุงไปขาย
อันนี้20ตอนนี้ต่อกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็เก็บ background ก็ทำเป็นเหมือนแบบว่าสีเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นแสง
แสงส่องเหรอแสงเหมือนแสงแบบนีออนส่องมาฮะ
ใช่คือลงด้วยแดงก่อน แล้วก็เอาเหลือง
เอาเหลืองมาตบอีกทีแล้วก็
ใช่
ใช้ดำแล้วก็ตัดให้เป็นเงา
ใช้ดำมาตัดเส้นอีกทีเน้นให้มันชัด มันก็จะเหมือนกับตรงนี้ที่ทำเสร็จแล้ว
เก็บไปใช้ได้นะครับทางบ้านนะเป็นหนึ่งเทคนิค มันก็จะดูงานมีอะไรขึ้นเนี่ย คนทางบ้านเห็นเนี่ยอาจจะคิดว่ายากนะเป็นเราเมื่อก่อนเราไม่เคยพ่นเห็นได้ทำกันยังไงวะมันอยู่กันที่การคว่ำกระป๋องสเปรย์ป่ะ
ใช่ถ้าเราพ่นตรงๆอย่างเงี้ยมันจะใหญ่แต่พอคว่ำแล้วเนี่ยมันจะคุมให้เส้นมันเล็กได้ แล้วก็คุมทิศทางเอาว่าจะให้มันพุ่งไปทางไหน
จริงมันอยู่กับแรงกดด้วยใช่ไหม
ใช่กดทีละนิดแล้วก็สาดมือเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
คุณเอ๊ะ Tell him what can be nice, you know.
ทำไมนะ
Like you can do, you know, the bag with the sand inside.
อ๋อ
You know, they put like, you
กระสอบทราย
อ๋อ
Not here, but maybe there, you know, somewhere, you know.
ใช่ใช่
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเขากำลังสื่อสารกันนะครับระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะฮะเขาเข้าใจกันนะฮะ
อันนี้พูดภาษาอังกฤษนี่ภาษาไทยนะคุยกันรู้เรื่องนะ
ใช่ครับเพราะ graffiti เนี่ยแหละเป็นภาษากลางที่ทำให้สองภาษานะครับมาสื่อสารกันถูกต้องนะครับ นี่จริงๆที่เราทำคอนเซ็ปต์นี้เรามีที่มาด้วยใช่ป่ะคุณเดียว
ใช่ใช่ใช่เนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันกองทัพไทยนะครับเป็นวันทหารนะก็ทัพบกทัพเรือทั้งหมดนะครับคนไทยนะ
คือเป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งเขาเรียกบุคลากรที่ผมอยากจะเชิดชูนะครับแล้วก็
ต้องครับ
อย่างการทำ production อันนี้ก็อยากจะเหมือนแบบคืออยากจะทิ้ง message ความเป็นแบบความแข็งแกร่งของทหารเนี่ยครับความอดทน
ใช่
พวกเราก็อยากจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่า
เราอาจจะไม่ได้ไปต่อสู้ไปสู้รบกับพวกทหารหลายๆคนนะครับแต่ว่าในฐานะเราเป็นประชาชนคนหนึ่งสิ่งที่เราทำได้คือศิลปะแล้วก็อยากจะให้รู้ว่านะ
แล้ววันนี้ศิลปะที่เราทำนี่ก็ต้องต่อสู้กับสภาพอากาศ
ครับผม
กับสภาพกลิ่นกับสภาพหลายๆอย่างนะครับปัญหา
หญ้าเนี่ยตัดกันอยู่เนี่ย
ซึ่งก็เป็นการทำงานศิลปะที่เหนื่อยเหมือนกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเพื่อชาว Art Venture
ครับผมแล้วชาวไทยทุกคนโอ้แม่อินมากเลย
Remix, nigga. Turn the music down. That's the world. This thing on. Oh no, this shit better be goddamn. Look. B.O.B. I've been drinking so much, my bitch said that you're an alcoholic. Every time I find something that I'm good at, you gotta spoil it. She said, boy, you need some help. Damn right, you got it bad. I said, bitch, we'll see the next time.
โอเคครับผมคุณเดล
ครับผม
เพื่อนๆนี่เราก็
จบไปอีกหนึ่งวันนะครับคุณเอ็ม
โอเค
กับการทำงานในวันนี้นะ
การทำงานอาจจะนาน2วันแต่จริงๆแล้วคือมันมีอุปสรรคเยอะแยะนะครับแต่เราก็ผ่านกันมาได้นะครับก็วันนี้การทำ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ครับ
production เกี่ยวกับ Army เราก็สำเร็จไป
สำเร็จไปได้ด้วยดีนะ
ได้ด้วยดีนะครับผมถามความรู้สึกของเพื่อนๆกันหน่อยไหม
เออเอามาเอาฝั่งนู้นก่อนไหม
เจ๊ในฐานะที่นะเจอกันบ่อยคุณวันนี้ไง
ก็ วันนี้หน้าที่ที่ผมทำก็จะมี
เริ่มก่อนเลย
character แล้วก็ background ครับ แล้วก็ มาช่วยเอ็มทำ fill in ที่เป็นรอยแตกนิดนิดหน่อยๆ
เพราะว่าครั้งนี้นี่เดล
นะครับเป็นการเรียกใช้กันนะครับผมก็เรียกใช้คุณเดะทำฝรั่งก็เรียกใช้คุณเดะมาทำนะครับ
นะครับเดจะต้องมาช่วยพวกเราหลายๆคนในการทำ background นะครับการเรียนศิลปะมานี่สามารถช่วยได้ไหม
ใช่ใช่ มีประโยชน์
มีส่วนช่วยเยอะเลยครับในการทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นนะ
นี่ อยากพูดอะไรถึงทหารไทยหน่อยไหม
ก็สู้ๆครับ
อยากรู้ว่าต่อไม่ทำสไตล์นี้มานานมากแล้วจะต่อ
อืมใช่ใช่
ปกติคุณต่อจะทำเป็นสามมิติใช่ไหมครับ
อืม
แล้วอันนี้คือสไตล์ประมาณอะไรยังไงเนี่ย
ก็เป็นสไตล์ตัวหนังสือที่เคยทำแบบเมื่อก่อนนั่นแหละก็เอากลับมาลองทำดูอีกที ก็ออกมาอย่างที่เห็นนะครับ
ต่อจะมีความรู้ในเรื่องของลายพรางมากกว่าใครๆในนี้นะครับแล้วก็ประวัติของทหารเพราะว่าต่อเองนี่เคยทำโมเดลพวกทหาร
ใช่ใช่ ใช่ครับเราเคยไปถ่ายในเทปที่2ของเรานะถ่ายคุณต่อไว้
นะครับ ใช่นะครับไปดูคุณต่อเทปหลังๆได้ก็จะรู้เลยว่าคล่องมากลายที่ต่อทำลายพรางนี่มันเรียกว่าอะไรครับ
อืม
ลายนี้มันเป็นลาย เขาเรียกพรางเสือ Tiger Stripe
ไทเกอร์
เหรอทหารอะไรใช้เนี่ย
ใช่ทหารไทยก็เคยใช้ยุคเวียดนาม
โอ
นี่
ยุคสงครามเวียดนาม
ไม่ใช่ไก่กานะคุณไม่ใช่คิดจะทำอะไรก็ทำมั่วซั่วนะครับ
้ นะครับ นะครับ นะครับเมื่อกี้รูปทางประวัติศาสตร์นะครับรูป sniper ที่เขาแบบมีเป็นรูปดังนะครับเมื่อกี้เดะเอามาพ่นนี่ต่อก็ให้ความรู้ไปทีนะครับวันนี้พอใจไหมเพื่อนๆ
ใช่ใช่ใช่
ดีดีเจ๋งเลยอ่ะมันดี
เดี๋ยวเรามี
ตอนแรกดูแล้วมันยังแบบว่า เรียกว่าไงอ่ะโล่งๆใช่ไหมแต่พอทำเสร็จออกมามีเดฟมาทำ
ลงเนาะ
background ให้มันก็ดูแบบว่าแน่น สวยเลย
เอาไปเลย
ฝั่งผมมั่ง
คุณละ
โอเคนะครับ
ต้องมีล่ามกิตติมศักดิ์นะครับ
โอเคครับโอเค We gonna interview you about your work today. How you feel today, guys?
Really great. Actually, we finished the piece after 2 days, long days, really hot, lot of sun.
A lot of sun, eh?
But yeah, it's nice. And so me, I did like a camouflage, pink camouflage feeling and
อือฮึ
like wild style.
เขาบอกว่าเขาชอบนะครับงานวันนี้ ก็ทำเป็นสไตล์ ลายทหาร ลายพรางชมพู อุปสรรคหลักๆของเขาก็คืออากาศร้อน
อ๋อ
แล้วก็เป็น wild style นะอาร์เลสทำเป็น wild style You like doing graffiti here in Bangkok?
Yeah, I love it. A lot of spots, but
And how long you been here?
more than 5 years now, yeah. Almost 6. In Thailand, huh? In Bangkok, about 3 years.
เขาบอกอยู่เมืองไทยประมาณ5-6 ปีแล้ว
ทำไมพวกเขาถึงมาเมืองไทยกันอ่ะเออ
Okay, this is for both of you.
คันเลย
Yeah.
He want to know like why do you choose to come to Thailand? You first.
Why? Because we love Asia in general.
Uh-huh.
We from Europe, Switzerland and France. And Bangkok is a great, great country, for everything, for landscape, for food, for people. Everything is very, very, very good in Thailand.
And you?
Yeah, me, yeah, of course, like, yeah, girls, of course, but
<laughs>
like food, the lifestyle actually.
I say you like.
Yeah, lifestyle.
My origin is from Italy, and there is a lot of life, when you go out.
อืม อืม
And actually here is quite similar, more, even more life, but this is like something that
นี่
make you feel alive, that,
เขาบอกว่าเขาชอบเมืองไทยเขาชอบเอเชียนะเขาชอบ culture ของเราชอบวัฒนธรรมของเมืองไทยชอบอาหาร
โอ้โห
ชอบทุกอย่างอ่ะชอบผู้หญิงไทยก็ชอบรู้สึกจะมีแฟนคนไทยมั้ยน่ะเขามาจากประเทศที่เป็นอิตาลีอ่ะมันก็เป็นเมืองของแบบศิลปะเมืองของไลฟ์สไตล์เหมือนกันเมืองไทยก็เป็นเหมือนกับเมืองนั้นนะ
ให้เขาพูดถึงความแตกต่างของ graffiti ของแบบผลงานในเมืองไทยกับเมืองนอกได้ป่ะนี้แบบเพราะเขาเป็นฝรั่งเขาแบบเดินทางมาเยอะอะไรเงี้ย
ได้ได้ We want to know about the graffiti in your country compared to here in Asia.
Our country, we make graffiti since long time ago. Long time ago, graffiti start in Europe about middle of start of 80. It's culture from America. So Europe, America, there is connection since long time ago
yeah, people travel.
about rap music, DJ, dancer, graffiti artist. So with David, we make graffiti since long time.
So how long you been doing for like
Oh, it's,
Me more since more 20 years ago.
20 years? เขาทำ graffiti มา 20 ปี
โอ้โหไงนะครับ
20 ปี
คนจริงฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมแปลก่อนเขาบอกว่าเขามาจากประเทศยุโรปยุโรปกับอเมริกาเนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้กัน
คุณแปลก่อนนะฮะ อ่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะได้รับวัฒนธรรมเนี่ยค่อนข้างจะพอๆกันเลยอ่ะ
มาทำใครกันนะ
กับอเมริกาก็คือมีมานานมากแล้วพร้อมกับ hiphop culture MC B-boy นี่ก็เป็น B-boy นะคนเนี้ยนี่นี่ MC B-boy โอ้แม่แม่
yeah, back in the days,
แม่
back in the days.
แม่เฮ้ยเฮ้ยเออไปเตรียมกันก่อนเลยโอ้โหแม่ And you, how many year?
Me about like 14, 14, 15, something. I started in 1998, actually.
ประมาณ 1998 นี่จะมาทำมา14-15 ปีแล้ว ก็คืออาจจะเริ่มมาจาก you start with the old like white style, right? The what
No, actually, before I have another style, and like about maybe 2 years, and then I meet my old boy Ray, and like it's old school too, like from the old, old, really old school crew from Switzerland, EDK. Actually, I meet them like really, like pure luck.
And then you learn.
And then, yeah, we become friends, and with the time, he teach me how to the letter, actually, because there is many people don't know, but actually there is foundation, and, it actually, yeah, it teach me how to build the ladder.
โอเค
That's the
นะครับเข้าใจไหม <laughs> เขาบอกว่าเขาไปพ่นกับเพื่อนเขาที่นู่นถามว่าเมื่อก่อนเขาทำสไตล์อะไรเขาบอกมีหลายสไตล์ได้พัฒนามาเรื่อยๆเขาอยู่กลุ่ม EDK กับเพื่อนเขาชื่อเลเป็นคนสอนเขาไอ้เด็กพูดไทยได้เนี่ย
นี่เขาฟังภาษาไทยออกนะครับ ใครหลอกด่าเขานี่เขาตบกระบาลแยกเลยนะครับ
เออ
<laughs> นี่เดี๋ยวก่อนพวกคุณมีอะไรอยากถามเขาบ้างเปล่า
ไม่ได้อยากจะถามไหม
มีไหม
graffiti ในไทยของเด็กไทยที่ทำอ่ะมันเป็นยังไงมันดูพัฒนาขึ้นไหมหรือว่ายังไง
อ๋อ You want to know because you've been in here in Thailand, both of you, for a long time, right?
Yeah.
You want to know like how do you see Thai graffiti artists like improve?
Me, I'm here like in Bangkok about 3.5 years. Really, really a lot of progression.
And you?
Yeah, I see me now. I'm in Thailand since 1 year, but before I came many times each year.
Uh-huh.
But I see evolution of graffiti, of style, of and lots of many young people come
You see. Uh-huh.
now. There is a, like it's not a fashion, but it's like a real movement,
Ah,
artistic movement in Thailand. And now lots of people try
interested in doing.
many styles, different, many colors, many, they try to be different.
อือฮึ
But there is a good, good evolution in Thailand about graffiti.
โอเคครับ
And also the old school people doing before graffiti, they also a lot progress with the, you know, the
อืม Been doing many many work.
and yeah, and also this importing cans, like,
อืม
all this. I mean, it's making the things better.
โอเคเขาก็บอกว่า เขามาหลาย ๆ ปีทุกปีที่เขากลับมาเมืองไทยเนี่ยก็จะเห็นการพัฒนาของเด็กไทยแม้กระทั่งรุ่นเก่าก็ทำงานพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเด็กรุ่นใหม่ ก็มีทำงานใหม่ ๆ ขึ้นมาอะไรเงี้ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีสีสเปรย์มีอะไรเงี้ย เหมือนกับสี ATM ที่จะทำสีออกมาเงี้ยใช่ไหม support ด้าน graffiti บ้านเรา
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูนะครับ ประมาณเนี้ยนะ
วันนี้โอเค เราได้ทัศนคตินะครับของฝรั่งที่ได้มาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็ทำงานศิลปะในเมืองไทยนะครับ แล้วเขาก็ยังเห็นว่าผลงานของพวกเราเนี่ยเจ๋ง
ครับผม เข้าขั้นนะ
เข้าขั้น
ผมว่าไม่แพ้ต่างชาติ
ใช่ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงาน
ใช่
street art graffiti หรือทำศิลปะแขนงต่างๆนะครับ อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับ
ใช่ครับ
ทำกันต่อไปหาสไตล์ของตัวเองให้เจอนะครับ แล้วก็ลุยหน้าต่อไป go inter ใช่ป่ะเพื่อน
ถูกต้อง โอ้ครับผม อะไรอะเฮ้ยเมื่อกี้คือไอ้ฝรั่งงงเลย
ฝรั่งงงครับกระตุ้นไงกระตุ้นเอาคุณเดียวเราก็ดำเนินมารายการมาจนถึงแดดแสงหมดแล้ว
<laughs> อ๋อโอเคครับโอเค นะหลังจากเรา ใช่ พ่นกราฟพูดคุยนะถามความรู้สึกก็
ครับผม สรุปกันแล้วเราก็ต้องลากันไปแล้วล่ะวันนี้
ครับผมเป็นการจากลากันก่อนนะครับ
ART VENTURE เรา
ก็ต้องจากลาไปก่อนจากลาก็ต้องฝากผลงานนะติดตามนะจะมีอีเวนต์ดีๆนะ
รายการเราอย่างที่บอกนะครับเป็นสื่อดีๆให้กับ
ใช่
งานศิลปะนะครับรอติดตามรายการเราก็จะรู้นะครับมีข่าวอะไรเกี่ยวกับพวกงาน
ครับผม
street art งาน
ใช่
graffiti หรืออีเวนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับศิลปะนะครับรับรองว่าติดตามรายการเราก็จะรู้
อีเวนต์ต่างๆนะบา ติดตามดูได้ใน Facebook เราก็ได้นะครับติดตามติดชมรายการเราก็ติดชมเข้ามานะครับใน Gmail ของเรา
ครับผม
artventuretv@gmail.com นะครับหรือจะเป็น Facebook YouTube เข้าไปดูนะครับ
ได้ครับ
ข่าวคืบหน้าต่างๆนะแม้กระทั่งหนังสือ OTG
นี่ ได้ข่าวใช่เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ก็ทำหนังสือ OTG แต่ผมก็ทำกับเขาด้วยเป็นหนังสือ graffiti นะครับติดตามกันดูนะจะมีออกมาเรื่อยๆนะเป็นหนังสือแจกฟรี
ติดตามกันครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อรับรองว่าข่าวสารแล้วก็บทสัมภาษณ์บุคคลสำคัญนะพวกโปรอีเมนต์นี่มีหมดในหนังสือแล้วพวก graffiti ฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับก็จะอยู่ในนั้นใช่ครับ
คุณเดะคุณต่อ
ก็
ไปยัง
มา
วันนี้กับข้าวอร่อยนะ
<laughs> อร่อย โอเค you guys happy today with all the work right?
Yeah. Thank you to Adventure and ATM Spray.
โอเคเขาบอกขอบคุณ
Thanks.
ATM Spray ด้วยกับ Adventure เขาต้องขอบคุณ
อุปกรณ์ดี
มีใช้มาเครื่องครับ
ATM Spray ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากนะครับที่มอบอุปกรณ์ดีๆมาให้เราใช้นะนี่
ครับ
ATM Spray นะ
คุณเม้ง ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอเควันนี้ Art Venture ต้องขอลาไปก่อนครับกับเพื่อนๆเรานะครับคุณโบยคุณอเลสนะครับผมครับต่อเดะด้วยครับ
จากลากันไปก่อนนะครับ อเลสนะครับ ครับ
ติดตามดูเทปต่อไปหรือณดิถีโอกาสต่อไปว่าเราจะไปทำ
สัปดาห์หน้า
production หรือจะทำอะไรเกี่ยวกับ art อีกวันนี้ Art Venture ต้องขอลาไปก่อนนะครับ1
คอยดูคอยดูคอยดูครับผม
2 3 สวัสดีครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับเบลอ
ภูมิใจเสนอในสิ่งที่คุณไม่เคยเจอ ถ้าไม่เคยก็ลองเปิดตั้งแต่เกิดไม่เคยดูรายการเรากำเนิด
เติมรดน้ำต้องเติมน้ำหน่อย
มีป้อนกันด้วย
ลุงชอบป่ะ
สวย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 
สวยนะ นี่ฝรั่งมาทำของลุง
เนาะ
อันนี้เดี๋ยววันหลังจะไปพ่นแถวยโสบ้างนะ
ครับ
ใช่ไหมบ้านลุง
ครับ
เดี๋ยววันหลังที่ยโสต้องมีเดี๋ยว ART VENTURE เดี๋ยวผมพาไปยโสบ้างนะเดี๋ยวนะ
ได้ดี
ครับ
ไม่โดนจับนะที่ยโส
ไม่มีครับ
เท่าไหร่นะครับลุง
20
ขนมปัง
20ขนมปัง10 บาทครับ
โอ้ขนมปังโอ้ถูกยังขี้เอ้ยไม่ใช่